มีปืนอัพเลเวลเจ็ดสองกระบอกนะทุกคนสายดัน rank ได้เลยอ่ะทุกคนเป็นซองยาวนะผมอัพเลเวลเจ็ดนะครับทุกคน คือสายแบบเออสายดัน rank อ่ะทุกคน โอเคครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมชาววัยรุ่น Free Fire ทุกทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ทุกคนก็สำหรับวันนี้นะผมเราก็อยู่ในช่อง Kai นะครับผมก็นะผมก็หลายคนคงแบบว่าเอออยากแบบในพี่หาโค้ดมาแจกกันอีกนะทุกคนก็วันนี้นะทุกคนพี่ก็เอาโค้ดมาแจกกันอีกแล้วนะครับ ทุกคนก็นะครับผมสำหรับโค้ดนะ ทุกคนก็จะมีตรงนี้นะครับผมหนึ่งที่นะครับผมแล้วก็วันนี้นะผมพี่เอาโค้ดมาแจกให้น้องๆกันอีกแล้วนะครับ ทุกคนน้องๆก็เอามาใส่ได้นะครับ ทุกคนก็นะผมโค้ดส่วนลดนะผมเดี๋ยวพี่จะใส่ไว้ตรงหน้าจอนะครับทุกคนบนหน้าจอน้องๆก็ดูแล้วก็กดหยุดนะครับผมแล้วก็ไปใส่กันได้นะครับผมน้องๆได้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับทุกคนโอเคนะครับทุกคนก็มาดูกันว่าพี่ได้เท่าไหร่นะทุกคนเฮ้ยทุกคนพี่ได้เท่านี้เลยนะครับทุกคนน้องๆก็เอาไปใส่กันนะครับผมนี่ครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับทุกคนเฮ้ยเนี่ยทุกคนพี่ใส่มาตรงนี้นะครับทุกคนนี่ได้มาแล้วทุกคนก็นะครับผมเดี๋ยวพี่วันนี้นะพี่จะแบบพาทุกคนนะผมไปตะลุยนะครับผมเอาไอดีตึงๆมาเล่นนะครับผมก็นี่ครับทุกคนก็น้องๆนะครับผมก็จัดได้เลยนะครับทุกคนโอเคนะครับผมเดี๋ยวพี่ขอวันนี้จะจัดเป็นหัวค้างคาวแล้วกันนะครับทุกคนนี่นะครับผม เฮ้ยทุกคนพี่ได้มาแล้วนะครับทุกคนก็ นะเดี๋ยวไปดูรีวิวนะครับทุกคน ไอ ดี กันดีกว่าครับทุกคนวันนี้ไป ไปดูกันนะครับผมโอเคครับทุกคนก็ตอนนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่กับ ไอ ดี นี้นะครับทุกคนก็นี่ครับผมเป็น ไอ ดี หัวค้างคาวนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวนี้ผมจะรีวิว ไอ ดี นี้ให้ดูนั่นเองนะครับทุกคนก็นะครับผมสำหรับ ไอ ดี นี้นะทุกคนก็จะมีหัวค้างคาวนะครับผมเป็นอ่าหัวค้างคาวแล้วก็จะมีนี่ครับผมมีหนวดขาวด้วยนะครับแล้วก็จะมีหมัดนะครับผมเป็นหมัดมังกรนะครับทุกคนหมัดมังกรตึงๆเลยครับผมแล้วก็มีกางเกงลายไฟนะครับทุกคนดูดิโหไอดีนี้เขาคือแบบเหมาะจะเป็นสายแบบสายนักแข่งอะทุกคนเออจริงๆนะทุกคนแบบโอ้มีปืนอัพเลเวลเจ็ดสองกระบอกนะทุกคนสายดัน rank ได้เลยอ่ะทุกคนเป็นซองยาวนะผมอัพเลเวลเจ็ดนะครับทุกคน คือสายแบบเออสายดัน rank อะทุกคนสายดัน rank อะทุกคนดูดินี่ฟาร์มาสก็มีนะครับทุกคนเพราะช่วงนี้ฟาร์มาสแบบเออแบบตึงๆใน rank อะเออทุกคนดูดิฟาร์มาสอัพสามตึงๆอ่ะทุกคนมีท่า The Run ด้วยนะผมนารูโตะวิ่งนะคะทุกคนดูดิเชดเอาเรื่องนะทุกคนท่านี้เอาใช้กับแฟนได้นะทุกคนแบบตึงๆอ่ะทุกคนดูดินี่ฮะประมาณนี้ครับทุกคนก็ นะพี่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนก็ อ่าพิกัดอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับทุกคนก็ อ่าถ้าถ้าน้องๆไม่เจอนะทุกคนถ้าน้องๆไม่เห็นคอมเมนต์นะน้องๆกดล่าสุดนะครับมันจะขึ้นนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวพี่ไปก่อนแล้วกันนะทุกคนขอตัวนะครับผมไป เล่นก่อนแล้วกันนะทุกคนไปดัน rank นะครับทุกคน โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม